สวัสดีครับผม วันนี้ปูเป้ก็จะมาทำไลฟ์นะครับสกินแคร์ที่ใช้ในตอนกลางวันนะครับผมโดยเฉพาะในวันที่จะต้องไป ออกกำลังกายในยิมนะครับ อันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครเข้ามาดูแต่ว่าปูเป้อยากจะทำเอาไว้แล้วก็ให้ใครเปิดมาดูทีหลังก็ได้นะครับผมประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงกันไหมนะครับเพราะว่าคราวนี้ปูเป้ลองใช้ AirPods ดูนะครับถ้าเกิดได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินเสียงยังไงรบกวนแจ้งปูเป้นิดนึงละกันนะครับแต่ ปูเป้จะขอเตรียมของนิดนึงก่อนละกันนะครับผม โอเค ได้ยินเสียงกันไหมครับ ได้ยินเสียงเนาะ น่าจะได้ยินนะครับผมถ้าไม่ได้ยินเราจะเอา AirPods เฟี้ยงทิ้ง นะครับผมคือหลักๆแล้วอะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปูเป้เคยทำสกินแคร์ที่สำหรับสู้เกี่ยวกับเรื่องของมาสเน่หรือเรื่องสิวที่มาจากการใส่มาสก์แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่มันมี การคลัสเตอร์ระบาดแล้วมันปิดยิมแล้วมันเปิดยิมอีกรอบนึงอะเขาบังคับให้ทุกคนนะครับที่ไปออกกำลังกายจะต้องใส่หน้ากากครับซึ่ง นอกจากมันจะออกกำลังกายลำบากแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ปูเป้รู้สึกก็คือสิวขึ้นตรงกรอบหน้าหนักมากเลยเพราะว่าเดิมปกติอะเราใช้ชีวิตปกติภายใต้หน้ากากอะมันก็ลำบากพออยู่แล้วแต่พอเราต้องออกกำลังกายแล้วเอ่อทั้งหายใจทั้งแบบทั้งหอบทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับภายใต้หน้ากากทั้งเหงื่ออีกอะมันทำให้สภาวะภายใต้หน้ากากอะทั้งร้อนทั้งชื้นทั้งเปียกแล้วทั้งแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะมัน มันแย่มากๆเลยนะครับแล้วสิวก็ขึ้นตลอดเลยช่วงประมาณแบบว่าปลายเดือนมกราจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วปูเป้ก็พยายามที่จะหาวิธีว่าทำยังไงให้สามารถที่จะ ร่างออกกำลังกายก็อยากไปแต่ก็ไม่อยากให้สิวขึ้นหน้าเหมือนกันนะครับผมเอ่อสุดท้ายปูเป้ก็ลองหลายๆอย่างเลยครับจนเจอสิ่งที่ปูเป้รู้สึกว่าเออมันใช้แล้วเหมาะกับตัวเองนะครับผมแล้วปูเป้ก็แชร์เป็นไอเดียละกันเอ่อหลักๆแล้วครับ เอ่อปูเป้จะใช้ขั้นตอนของโทนเนอร์หรือโลชั่นน้ำนะครับหลังจากล้างทำความสะอาดหน้าปูเป้จะมีอยู่สองตัวนะครับผมคือตัว D program Acne Care Lotion กับ Paula's Choice Daily Pore Refining Treatment สองเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ นะครับคือ บี เอช เอ มันเป็นตัวที่ผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วแต่ว่า ก็จะไม่ได้ใช้มาทุกวันเนื่องจากว่าเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ dehydrate ง่ายนะครับ ฉะนั้นนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนที่รู้สึกว่าผิวมันมีความแห้งนิดนึงแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวที่เน้นเรื่องของความชุ่มชื้นเบาๆนะครับผมแล้วก็ ผลัด แล้วก็เหมือนกับแบบว่าไม่ไม่เพิ่มความหนักให้กับผิวจนเกินไปแล้วก็มีตัวที่ช่วยเสริม skin barrier แล้วก็ช่วยต้านการอักเสบด้วยซึ่งก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าเออผิวเราโอเคแต่เราอยากจะลดโอกาสที่จะเกิดการอุดตันปูเป้ก็จะใช้ บี เอช เอ รูปแบบที่เบาที่สุดนะครับผมบางที่สุดเนี่ยของ Paula's Choice ซึ่งก็ตัว Resist ตัวนี้นะครับ วันนี้เนี่ยปูเป้ว่าจะใช้เป็นตัว บี เอช เอ ที่เป็นตัว Resist นะครับแต่วันไหนถ้าเกิดใช้เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่คนบางคนก็จะใช้เป็นน้ำตบก็ได้แต่ปูเป้อะใช้มันเป็นโทนเนอร์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดปูเป้ใช้ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ปูเป้จะมีสำลีให้เลือกนะครับ สำลีที่ปูเป้เลือกจะมี ถ้าเกิดใช้เป็นสำลีปกติอะ เช็ดโลชั่นหรือโทนเนอร์ค่ะปูเป้จะใช้เป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือ Silk Cotton ของ IPSA นะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีสำลีแบบสำลีตัดเนื้อนุ่มๆที่ใช้อ่ะก็ได้ปั๊ม สามถึงสี่ ปั๊มแล้วเช็ดนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เป็น บี เอช เอ อ่ะปูเป้จะใช้สำลีอีกตัวหนึ่งซึ่ง ประหยัดกว่านะครับนั่นก็คือสำลีของ MUJI นะครับ จะเป็นสำลีแบบรีดขอบเล็กๆแล้วบางๆมันจะกิน เนื้อโลชั่นหรือเนื้อผลิตภัณฑ์น้อยนะครับโดยที่ มันทำให้เราเหมือนกับว่าแค่เราแค่ต้องการเอาสำลีอันนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเกลี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับให้ทั่วบริเวณเฉยๆมาไม่ได้อะไรมากนะครับฉะนั้นคราวนี้ครูเป้จะใช้อันนี้ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับเราแค่ต้องการแค่ให้มันเหมือนกับบอกว่า ลูบผลิตภัณฑ์ผ่านผิวเพื่อที่จะ apply มันเท่านั้นเองนะครับ ป้าคล่าก็จะบอกว่า ให้ใช้โทนเนอร์ก่อนที่จะใช้พวก exfoliant เช็ดๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอะ ใช้ก็ได้แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นหน้าเราไม่ได้สกปรกขนาดนั้นในตอนเช้านะครับ เราใช้ cleanser เราอะไรเราก็ทำความสะอาดได้แบบมากเพียงพอแล้วนะครับผมฉะนั้นก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้โทนเนอร์เช็ดเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็มีสารบำรุงมีเปปไทด์มีอะไรต่างๆอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็แค่รอให้มันแห้งเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาเป็นขนคุดโดยเฉพาะตรงหลังแขนนะครับผมสิ่งนี้ที่มันยังมีติดอยู่กับสำลีนะครับอย่าเพิ่งทิ้งให้เช็ดที่หลังแขน เช็ด ขอแอปโปนิดนึง เฮ้ย โทษนะฮะ เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ให้ไม่ให้เห็นนม หลังแขนตรงนี้นะครับเราก็แค่เช็ดไปได้เลย จะได้แบบว่าไม่เปลืองนะฮะ มันก็คือจริงๆแล้วปูเป้จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าจุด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 เป็นแบบขนคุดที่เรียกว่า keratosis pilaris ครับ ยังไม่มีวิธีรักษาที่แบบว่าหายขาดนะครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือใช้พวก บี เอช เอ อันเนี้ยครับ เอ่อ exfoliate ช่วยลดการแบบอุดตันหรือลดขนคุดที่มันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่าแบบมันไม่ได้มีจุดจุดจุดแล้ว ก็คือเพราะว่าใช้วิธีนี้ครับ ตลอดเลย เขาแอบใส่เสื้อ เฮ้ย เฮ้ย ผิดด้านหรอวะ ผิดด้าน โทษทีครับ แล้วก็หลายๆคนน่ะนะครับ จะถามว่า เอ่อ เวลาเราใช้ บี เอช เอ แล้วอ่ะ เราจะต้อง รอแบบกี่นาทีไหม สมัยก่อนนู้นของปูเป้ครับ ปูเป้ก็จำจากที่คนอื่นบอกมาว่าให้รอ สิบห้า นาทีครับ แต่หลังๆอะปูเป้ก็แค่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ต้องรอนานขนาดนั้นนะครับ ก็แค่รู้สึกว่าพอมันซึมหรือมันพออะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดอยากจะรอจริงๆก็ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นก็ได้แบบ สามนาที ห้านาทีก็ได้นะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ยมันก็ซึมดีแล้ว ก็ลงขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ปูเป้ก็ช่วงนี้ปูเป้ก็จะใช้ เอ่อ SK-II Facial Treatment Essence นะครับผม ใช้เป็นตัวตบๆ คือไม่รู้นะคะปูเป้อ่ะใช้ SK-II มานานมากนะครับผม แล้วก็ประมาณแบบ สามสี่ ปีที่แล้วว่าปูเป้ก็พยายามที่จะ หาตัวตายตัวแทนนะครับผม คือแบบฉันจะหยุดใช้ พีเทล่าแล้วไปลองใช้อย่างอื่น เพื่อที่จะเหมือนกับว่ามันจะต้องมี essence อะไรที่แบบว่า ให้เราค้นหาอีกเยอะ ซึ่งมันก็มีตัวที่ดีนะครับ แต่ถามว่ามันเหมือนพีเทล่าไหม คำตอบก็คือไม่เหมือน แล้วพอกลับมาใช้นะครับ ก็แฮปปี้กับมันมากนะครับผม ก็ปูเป้จะใช้ประมาณเหรียญห้าบาทนะครับผม แต่ทำซ้ำสองครั้งนะครับ ถ้าช่วงเงินหนาปูเป้จะใช้กับสำลี แต่ช่วงนี้เงินไม่หนา ใช้กับมือไปก่อน นะครับผม สิ่งสำคัญนะบางคนจะคิดว่าเฮ้ยเราจะต้อง ทำให้มันซึมให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ แต่จริงๆไม่เลย เราก็แค่ประคบไปจนกว่ามันจะเหมือนกับแบบว่า มันจะซึม พูดง่ายๆหรือแห้งไปนะครับ คือ พีเทล่า เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ พอใช้ไปนานๆแล้วว่าสุขภาพผิวเราการ turnover ของผิวมันจะดีใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณภาพผิวมันก็จะดีไปด้วยอะไรเงี้ย โดยที่ตัวผลิตภัณฑ์ของมันนะครับ ไม่ได้เพิ่มความหนักให้กับผิวเลย ดังนั้นมันจึงเป็น essence ที่ ใช้ง่ายอ่ะ เออ ในขณะที่เหมือนกับแบบว่า treatment essence หลายๆยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาพยายามที่จะแต่ง texture ของมันมากเกินไป มีตัวทำให้เนื้อข้นเพื่อให้แบบว่า อาจจะรู้สึกว่าแบบมันมันมี body หรือมีอะไรสักอย่างนะครับ แต่ปูเป้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ได้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอมันมี body หรือมีความเนื้อข้นหรือมีความเป็นเจลขึ้นนิดนึงหรือใส่ hyaluronic acid หรือใส่อะไรมาก็ตามอะครับ มันจะเพิ่มความ sticky มากน้อยเข้าไปในสกินแคร์ที่เราทา อย่างอันนี้ครับปูเป้ลงมาเป็นสองขั้นตอนแล้วว่าจะถามว่ามันมีความหนึบหรือ sticky เพิ่มขึ้นไหมเลยคำตอบก็คือไม่เลย ดังนั้นเนี่ย หลักการหนึ่งที่ปูเป้รู้สึกว่าสกินแคร์ที่จะใช้คู่กับมาสก์หรือหน้ากากอะไรอย่างเงี้ยครับ ภายใต้หน้ากากอะมันมีการเคลือบปิดมากพออยู่แล้วอะเราควรจะลดการเคลือบหรือปิดที่ไม่จำเป็นออกจากตรงนั้นนะครับผมดังนั้น สองขั้นตอนตรงนี้ก็แทบจะไม่มีแบบอะไรที่มันเคลือบติดผิวตรงนั้นเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น essence ที่ช่วยต้านมลภาวะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ แล้วก็เสริม skin barrier นะครับ คือก่อนหน้านี้ปูเป้อาจจะพยายามเลือกตัวเดียวนะครับ คือมันมีตัวของ Cal A ที่เป็น Radiant Essence ที่ปูเป้เคยใช้ ซึ่งมันดีนะครับ แล้วมันก็มี Balance ที่เป็น Essence Toner ซึ่งก็เป็น Essence ที่ดีนะครับผม แล้วก่อนหน้านี้ปูเป้พยายามที่จะเลือกใช้ตัวเดียวมันมาตลอดเลย จนถึงจุดๆนึงปูเป้ก็คิดว่าถ้าเราจะใช้มันทั้งหมดเลยได้ไหมนะครับผม แล้วก็ ผสมมาเลยทีเดียว เรารู้สึกว่า happy กว่ามากเลยนะครับ ทีนี้ปูเป้ไม่ได้ผสมแค่สองตัวนะครับปูเป้ผสมตัว สิบเปอร์เซ็นต์ Niacinamide Booster ของปาพอลล่าลงไปด้วยนะครับ คือ niacinamide มันช่วยในเรื่องของการเสริม skin barrier แล้วในเนี้ยมันก็มีตัว acetyl glucosamine นะครับที่จะไปเสริม ถ้าเกิดคุณมีจุดด่างดำหรือรอยสิว มันก็จะไปช่วยตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว Balance Serum อันเนี้ยจะมีตัวที่ช่วยลดการอักเสบของสิวอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของเซรั่มส่วนเกินอะไรอย่างเงี้ย ทั้งสี่ตัวเนี้ยผสมไปพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ทาทีเดียวนะครับปูเป้จะไม่แนะนำวิธีนี้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ตัวเองแบบไม่แน่ใจนะครับผม แต่อันนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมีความเป็น water base ไม่ใช่ emulsion เลย คือเป็น base น้ำล้วนๆ ดังนั้นน่ะ มันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้ากันนะครับ ฉะนั้นก็ผสมไปเลย อันนี้ Niacinamide Booster ก่อนนะครับ เราก็ใส่ Radiant Essence ตัวนี้จะมี body นิดนึง ถ้าเกิดคุณไม่ชอบความ sticky อ่ะ ใช้แค่อันเดียวครั้งเดียวนะครับ ปั๊มหนึ่ง อันนี้จะมี Ectoin นะครับผมเป็นตัวแบบ Recovery ผิวดีๆมาก ใส่ไปสองปั๊ม อันนี้จะค่อนข้างมี body เหมือนกัน ใช้แค่ปั๊มเดียวพอนะครับ แล้วถือว่ามันเป็นเซรั่มหนึ่งขั้นตอนเท่านั้นเอง แต่ว่ามันจะ hydrate แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นผิวดีมากเลยนะครับ แล้วเราก็แค่แบบ ประคบมันเฉยๆ ตอนนี้รู้สึกร้อนมาก ช่วงนี้อากาศข้างนอกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ จะฉ่ำนิดนึงนะฮะ แต่ว่า ถ้าเหงื่อไม่แตกอะมันจะซึมเร็วมากเลย แล้วก็เอ่อถ้าเกิดทีเนี้ยครับจริงๆขั้นตอนอ่ะมันเสร็จแล้วเพียงก็คือการบำรุงการเสริมความชุ่มชื้น hydration ทุกอย่าง แต่ว่าการเคลือบผิวอ่ะมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งการเคลือบผิวอ่ะเราไม่ได้ต้องเราไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ในบริเวณที่มันจะมีหน้ากากปิดเยอะนะครับผม ตรงเนี้ยพอเราใส่หน้ากากอ่ะมันจะค่อนข้างชื้นมากอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องการแบบการปิดความชุ่มชื้นในตรงนั้น แต่ว่าจุดอื่นนะครับ อย่างเช่นตรงหน้าผากหรือว่าตรงช่วงโหนกแก้มหรือรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันแห้งคุณเติมมอยส์เจอไรเซอร์ลงไปได้นะครับ ซึ่งตัวที่ปูเป้มักจะใช้จะเป็นตัว BK Acne Expert Bright Plus นะครับ ก็ ใกล้จะหมดแล้ว มันช่วยต้านการอักเสบด้วย เป็น whitening แบบว่าแบบมีสาร whitening ด้วยนะครับ เป็นสารกลุ่ม resorcinol ก็ช่วยแบบว่าลดรอยจุดด่างดำรอยแดงนะครับผมมี Madecassoside สารกลุ่มก็แบบ Centella asiatica หรือพวก citra นะครับ แล้วเนื้อสูตรใหม่มันเป็นเนื้อแบบเจลครีม ฉะนั้นอ่ะมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะบางกว่า เราเน้นตรงจุดที่ มันอยู่นอกหน้ากากครับ รอบดวงตาก็ใช้ได้ เขาอาจจะไม่ได้บอกให้ใช้รอบดวงตาได้ แต่บุฟเฟ่ใช้มาตลอด มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่าเป็น eye cream อะ เป็น marketing แต่ถ้าเกิดคุณมีผิวรอบดวงตาที่แห้งกว่าส่วนอื่นนะ คุณก็อาจจะต้องซื้อมอยส์เจอไรเซอร์ที่มีเนื้อเข้มข้นกว่าเพื่อใช้กับจุดนั้นนะครับผม จะสังเกตว่าบูเป้ไม่ได้ทาตรงแถวนี้เท่าไหร่เลยนะครับ อืม แล้วก็ตัวที่เป็น กันแดดนะครับ คือสิ่งที่ค้นหายากที่สุดที่จะใช้แล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่ก่อปัญหาเรื่องของการอุดตัน โดยเฉพาะเวลาที่ไปออกกำลังกายนะครับปูเป้จะมีเอ่อกันแดดในคลังของตัวเองอ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วปูเป้ลองทุกตัวแล้วนะครับ ในนี้แล้วพบว่ามันมีอยู่สองตัวที่ เอ่อใช้ในกิจกรรมออกกำลังกายแล้วอ่ะ ไม่ก่อปัญหาให้กับตัวเองนะครับผม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ เอ่อ Anessa ยู วี Skincare Gel นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลองมาประมาณแบบสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วก็คือตัว Dermaction Plus ของ Watsons นะครับ ที่เป็นรุ่น Sing Acne Prone ซึ่งสองตัวเนี้ย กันแดดดีทั้งคู่เพียงแต่ว่าเอ่อตัวหนึ่งจะเป็นไฮบริดตัวหนึ่งจะเป็น chemical ล้วนนะครับ ซึ่งให้เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไฮบริดนะครับ ก็คือมีทั้ง Chemical Sunscreen แล้วก็ Physical Sunscreen แต่อันนี้จะเป็น Pure Pure Chemical เลยนะครับ แต่เอฟเฟกต์จะออกมาต่างกันนิดนึง ซึ่งจะทาให้ดู ขอทาตัวที่เป็นเอ่อ Pure Chemical ก่อนในหน้าฝั่งหนึ่งนะครับ มันเป็นกันแดดที่กันน้ำแล้วก็กันเหงื่ออันเนี้ย water resistant อีกตัวหนึ่งรู้สึกจะ very นะครับผม จะเป็นเนื้อเจลครีมประมาณนี้ นะครับผม ขออนุญาต พอต้องแบ่งทาครึ่งหน้าแล้วรู้สึกลำบากจังเลย จะสังเกตว่ามันไม่ได้เปลี่ยนสีผิวไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว skincare gel อะมันจะมี zinc oxide ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รู้สึกจะเป็น zinc oxide อยู่แบบนิดนึง แต่ถือว่าเป็นกันแดดที่เป็น ที่มี physical sunscreen น้อยที่สุดใน Anessa นะครับ มีความเป็น chemical sunscreen สูงมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ ในบรรดากันแดด Anessa ทั้งหมดอะปูเป้ happy กับตัวนี้ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือ ปูเป้รู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็มีความแบบเปลี่ยนสีผิวหรือทำให้ผิวของเราขาวขึ้นน่ะน้อยมากๆเลยนะครับ จะสังเกตว่าเป็นกันแดดปูเป้จะทาเยอะมาก ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับ Wet Force นะครับ คือถ้าเกิดเจอน้ำหรือเหงื่อ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ปกป้องผิวมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม แต่ว่า ตรงเนี้ยมันจะมีความแบบสว่างขึ้นนิดนึงของฝั่งนี้ แต่ฝั่งเนี้ยจะไม่นะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าคนที่มีผิวค่อนข้างเข้มอาจจะจะมีปัญหากับตัวนี้ไหม แต่ส่วนตัวปูเป้ไม่มีนะครับ เพราะว่า พอมัน bright ขึ้นนิดนึงอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ แบบหนึ่ง ที่เหลือก็คอครับ อ่า แล้วหลังจากนี้ครับ คือถ้าเกิดใช้ชีวิตในวันปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือจะไปยิมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณ happy ที่จะออกไปทั้งอย่างเงี้ย น่าจะมีความเงาเงานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป้เดี๋ยวจะออก ปูเป้จะออกไปอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่า ยังไงเดี๋ยวก็ไปออกกำลังกายอะ เหงื่อก็ต้องออกอยู่แล้วอะ ฉะนั้นจะไม่ซีเรียสนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันจะออกแบบไปทำกิจกรรมไปอะไร รู้สึกว่าอยากจะให้ความเงามันมันน้อยลงนะครับ ปูเป้ก็จะใช้แป้งหลักๆอยู่สองตัวครับ ถ้าเป็นทั่วไปจริงๆ ไม่ได้ออกกำลังกายปูเป้จะใช้ skincare powder ของ IPSA นะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบว่า ต้องการไปออกกำลังกายหรือมีอะไรที่มีกิจกรรมที่มีเหงื่อออกเยอะๆด้วยปูเป้จะใช้ KANEBO นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันมีความเป็น loose powder ครับ loose powder มันจะมีพวก binder หรือตัวที่ทำให้มันเกาะน้อยกว่า ฉะนั้นนะโอกาสที่จะอุดตันนะครับ ก็จะน้อยกว่าเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นนะถ้า safe ที่สุดก็จะเป็น loose powder นะครับ ประมาณนี้แหละ <sighs> นะครับผม คือหลักๆแล้วว่า Product ที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้ครับจะเห็นได้ว่าเออคือมันไม่ได้แบบว่ามีขั้นตอนอะไรที่เยอะมาก แล้วเนื้อ texture หลักๆอะครับ มันจะมีความเป็นแบบเป็นน้ำหรือเป็น liquid สูงมากเลยนะครับอ๋อแน่นอนว่าการใส่มาสหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนนะจะแนะนำเรื่องให้เสริม skin barrier ใช่ไหมครับ หรือประการปกป้องผิวที่นี้ครับผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเสริมในเรื่องของ skin barrier ครับหลักๆแล้วมันจะมีอยู่สองกลไกนะครับผมนั่นก็คือกลไกที่เสริมให้ผิวอะค่อยๆ recovery นะครับหรือแบบว่าฟื้นฟู barrier ขึ้นมาเองด้วยกลไกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง ceramide ก็ดีให้ barrier มันมีความแบบ intact กันมากขึ้น หรือการทำให้พวกแบบว่าการพัฒนาตัวของเซลล์ผิวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะเป็นไปอย่างสมบูรณ์มากขึ้น ก็ส่งผลให้ barrier มันดีขึ้นในระยะยาวเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนผสมพวกนั้นนะก็อย่างเช่นที่เป็น H stabilizing A ในนี้ หรือใน niacinamide ใน booster หรือ สารพวก saccharide อะไรต่างๆ ectoin อะไรต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ กับอีกประเภทหนึ่งอ่ะมันจะเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับเป็น physical barrier หรือเป็นตัวที่เหมือนกับจะเข้าไปทดแทน เพื่อเข้าไปเป็น skin barrier หรือเป็นผิวอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับพวกนั้นก็จะเป็นพวกแบบ เอ็ม แอล อี นะครับพวกเหมือนกับแบบว่า พวกสักพวกแบบ เทคโนโลยี emulsion นะครับผม เอ็ม แอล อี ก็อย่างเช่นตัว พวกอันนี้ครับ Real Barrier นะครับผมมันจะเป็นตัวที่เข้าไปเหมือนแล้วไปเคลือบแล้วก็ไปทดแทนชดเชยพวกลิพิดคอเลสเตอรอล ceramide อะไรต่างๆในนั้นทันทีหรือพวกที่เป็นอย่าง CeraVe หรือ Curel อย่างเงี้ยนะครับคือเข้าไปเป็น barrier ไปเคลือบเลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าปูเป้อาจจะไม่ใช้มาในตอนกลางวันเนื่องจากว่าหน้ากากอ่ะมันมันมีความชื้นมากอยู่แล้วแล้วปูเป้คิดว่าถ้าเรายิ่งไปเพิ่มอะไรที่มันเป็น emollient หรือไปเพิ่มอะไรที่มันแบบเป็นตัวเคลือบมากๆอะครับ จากที่ลองใช้ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้แล้วรอดก็อาจจะเหมาะกับคุณเนี่ย แค่บอกเอาไว้เป็นคอนเซ็ปต์หรือเป็นไอเดียให้เอาไปลองปรับใช้อยู่นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ปูเป้ใช้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วก็ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับปูเป้ก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนแบบวิ่งไปซื้อของใหม่นะครับคุณแค่ลองพิจารณาจากสิ่งที่คุณมีอยู่ที่บ้านนะครับผม ดู texture ของมันดู active ingredient ของมันแล้วก็ ลดการ layer นะครับแล้วก็ลดการที่สร้าง physical barrier ให้มากที่สุดในช่วงตอนกลางวันนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะสาร active ควรจะ compensate หรือชดเชยในเรื่องของความชุ่มชื้นที่ดีการต้านการอักเสบที่ดีแล้วก็ลดผลกระทบที่จะมาจากทั้งมลภาวะก็ดีหรือแบบการเสียดสีหรืออะไรก็ดีนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็แต่สิ่งที่ปูเป้คิดว่ายากที่สุดนะครับนั่นก็คือการหากันแดดที่เหมาะกับคุณนะครับผมแต่ว่าปูเป้ก็อยากจะแนะนำสองตัวนี้ที่ปูเป้ลองใช้ทำในกิจกรรม ออกกำลังกายใส่หน้ากากแล้ว สิวไม่ได้ขึ้นมาแบบจริงๆจังๆมาเป็นเดือนแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเออสองตัวเนี้ย work นะครับผม ประมาณนี้แหละเดี๋ยวปูเป้คงต้องขอตัว ไปฟิตเนสก่อนละกันนะครับผมฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ